ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ชาว YouTube นะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยครับ เนื่องจาก รถเกิดอุบัติเหตุนะ รถ ผมเกิดอุบัติเหตุเมื่อเดือนที่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้มาดูสภาพนะครับ ว่าอะไรอะไรเบิกไปแล้วแหละ เพราะว่าคุยเรื่องประกันเรียบร้อยแล้ว เคลมไปเรียบร้อยแล้ว อะไรผมสั่งไปแล้ว อันนี้ก็มาให้ดู ว่าสภาพรถเป็นไงบ้างนะ เนี่ยครับ รถก็ สภาพอย่างนี้เลยครับผม ก็ข้างหน้าก็ไปหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ไปหมดเลยครับ ชน ชนกับ กระบะนะครับ ชนกับน่าจะ อีซูซุนะ ไม่ อีซูซุก็ ดีแม็ก เนี่ยผมก็จำไม่ได้ละ แต่ตัวผม ไม่ ไม่ค่อยเป็นอะไรมาก ก็
Okay.
มี ตรงขานิดหน่อย เจ็บขาแล้วก็จุก จุกไข่หน่อยครับผม แล้วก็จะมีเนี่ยครับก็ ไมค์ เสื้อไมค์ เสื้อไมค์มันแตกนะครับ ผมสั่งมาแล้ว ยังดี เพราะอันนี้มันยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปถอดใส่เสื้อไมค์อันใหม่ ก็มีครับ มันก็จะมีเหล็ก เหล็กยึด เหล็ก เหล็กยึดหน้ากากหน้าครับ เนี่ยมัน มันงอไปหน่อยนะ เห็นไหมครับ แต่โช้คหน้าไม่เป็นไรนะ โช้ค โช้คไม่เบี้ยวไม่อะไรนะ ก็ยังตรงปกติครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับก็
ไม่ลึกค่ะหนูยืนรออยู่ข้างหน้าบ้านเลยอะค่ะ
มีก็มี เนี่ยแหละครับ ชุดหน้าเนี่ยแหละ ก็ บางโคลน ก็จะมีบางโคลน
เออ มีตังค์ป่ะน่ะอันนี้มันแค่ห้าสิบกว่าบาทเอง
แล้วก็
ย่ามีตังค์ยี่สิบป้าขอยี่สิบหน่อย
แล้วก็ซีล ซีล ซีลหน้าแตกครับ
ไหนสิบบาท
แต่ล้อ ล้อดุ้งนิดนิด นิดหน่อย ไม่ ไม่เยอะมากครับ ล้อ ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นอาจจะ
ลูกน้องหนูเองค่ะ
บี้ไปแล้วครับ แต่อันนี้มัน
อันนี้อะไรคะ
คอมเขาก็ใช้ได้อยู่
ยาถอย
ก็ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไรครับ ชุดหน้าไม่ ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมาก จะหลักๆก็เป็นพวกชุดสีครับ แต่ผมสั่งมาหมดแล้ว แล้วเดี๋ยว รอของมา รอของมาเดี๋ยวผมจะ ถอดถังออกไปทำสี ให้มัน ให้มันเป็นสีเดียวกับชุดสีที่ผมสั่งมานะ แล้วจะ รื้อออก ค่อยๆรื้อครับผม แล้วก็จะ ไม่แน่อาจจะเก็บ เก็บสภาพใหม่ อาจจะ
มา
อาจจะพ่นโครงใหม่เลยก็ได้ครับ อาจจะรื้อออกหมดเลย อาจจะทำสภาพใหม่เลย
โอ้แล้วได้ยินเลย
ก็ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ บางคนที่ติดตามอาจจะสงสัยว่าหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนครับ พอดีว่ารถเกิดอุบัติเหตุครับ ก็เลยไม่ได้ไม่มีรถทำช่องครับผม ก็เลยไม่มีรถทำช่อง ก็วันนี้ถือโอกาสว่างก็เลยมาถ่ายให้ชมครับว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุมา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอชุดสีมาครับ รอรอของที่สั่งไปใหม่มา แล้วเดี๋ยวจะปรับสภาพใหม่เลยครับคันนี้จะเปลี่ยนสภาพ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ปั้นปลุกปั้นเจ้า เอส ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ